สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็เป็นบทความที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่สิบมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้เอาไว้วันนี้ บอกว่านายกบทบารมีจริงอะ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ผักกาดหอมบอกว่าถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับที่มีการฉีดวัคซีนสองวันเฉียด เก้าแสน โดสด้วยกัน ช่วงแรกๆเนี่ยวัคซีนก็มาแบบกระปิบกระปอยไม่ค่อยจะเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับมันก็เลยมีปัญหาขลุกขลักมีเสียงก่นด่าตามมาบ้าง ก็ธรรมดาของมนุษย์นะครับแต่ว่าจนถึงวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยตัวเลขรวมฉีดไปแล้วทั้งหมดนะครับ ห้าล้านหนึ่งแสน เจ็ดพันหกสิบเก้า โดส เพราะฉะนั้นจบเดือนนี้น่าจะเกินสิบล้านโดสด้วยกัน คำถามคือตัวเลขนี้มันมีนัยยะสำคัญอย่างไร เพราะว่าจะเป็นจำนวนการฉีดแบบก้าวกระโดดในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราซึ่งฉีดวัคซีนมาก่อนไทยนะครับยังต้องอยู่ในสภาวะ ที่เรียกว่ารอวัคซีน ประเทศไหนรอจากโควัคก็จะมีวัคซีนแจกจ่ายให้คราวละหลักแสนโดสเท่านั้นนะครับก็อยากให้รับทราบกันว่าวัคซีนในไทยเนี่ยจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะ แอสตราเซเนกา ซึ่งเป็นวัคซีนหลัก จะไม่เข้ามาทีเดียว ห้าสิบ ล้านโดสหรือว่าหนึ่งร้อยล้านโดสก็ว่ากันไปตามคิวนะครับบางคนเนี่ยอาจจะได้ฉีดเดือนท้ายๆในช่วงสิ้นปีนี้ก็ได้วันนี้ ไม่มีประเทศไหนฉีดครบนะครับยังต้องทยอยฉีดกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใครที่โวยวายว่าจะฉีดให้ได้ภายในเดือนนี้ก็ควรจะรับทราบด้วยนะครับว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับวัคซีนภายในเดือนนี้ เมื่อวานนี้ก็มีประกาศจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับเรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามประกาศเนี่ยบอกว่าตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขต ท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้ขยายระยะเวลาการประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินออกไปเป็นระยะอย่างต่อเนื่องและมีประกาศเรื่องหลักเกณฑ์ที่นายกรัฐมนตรีกำหนดตามประกาศเรื่องการกำหนดอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีตามกฎหมายเป็นอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีฉบับที่สามลงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น เพื่อเร่งรัดให้การขับเคลื่อนการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามวาระแห่งชาติไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมมีประสิทธิภาพและประชาชนได้รับประโยชน์โดยเร็วเป็นไปตามมาตรการเร่งรัดการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคตามข้อ ห้า ของข้อกำหนดออกตามความในมาตราแห่งพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ ยี่สิบสาม ลงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยข้อเสนอของศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า และคณะทำงานพิจารณา การจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จึงได้กำหนดแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง ให้มีการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่มีคุณภาพและมีจำนวนเพียงพอแก่ประชาชนโดยอย่างน้อย ให้ครอบคลุมร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนประชากรหรือไม่น้อยกว่าจำนวนประชากร ห้าสิบ ล้านคน ข้อ สอง ให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาประสานงานส่งเสริมและสนับสนุนผู้ผลิตวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในการดำเนินการขึ้นทะเบียนวัคซีนให้เป็นไปอย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพ ข้อ สาม ให้กรมควบคุมโรค องค์การเภสัชกรรม สถาบันวัคซีนแห่งชาติ สภากาชาดไทย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ หรือหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และอำนาจ ในการให้บริการทางการแพทย์หรือสาธารณสุขแก่ประชาชน ร่วมมือกันในการดำเนินการจัดหา สั่งหรือนำเข้าวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเร่งด่วน เพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วและทั่วถึง ภายใต้กฎหมายกฎหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือตามหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานนั้นๆกำหนด ผักกาดหอมบอกว่าครับก็สรุปนะครับเพื่อไม่ให้มีดราม่าวัคซีนโดยไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นหน่วยงานห้าหน่วยจะต้องทำหน้าที่ดำเนินการจัดหาวัคซีนคือ หนึ่ง กรมควบคุมโรค สอง องค์การเภสัชกรรม สาม สถาบันวัคซีนแห่งชาติ สี่ สภากาชาดไทยและ ห้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือหน่วยงานของรัฐ เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากนี้ถ้าหากว่ามีข่าวว่ามีบริษัทข้ามชาติหรือในชาติอ้างว่าเป็นตัวแทน เร่เสนอขายวัคซีนแต่ว่าติดต่อใครก็ไม่ได้ ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่ามีโอกาสที่จะเป็นพวกต้มตุ๋นหรือไม่ก็ขบวนการปล่อย Fake News เพื่อ ดิสเครดิต การทำงานของฝ่ายรัฐนะครับเอาละครับจบเรื่องวัคซีนก็เหลือบไปเห็นหัวแถวสามนิ้วเขาคุยกันในโลกโซเชียล ซัดกันมันปากเลยนะครับบิ๊กตู่เนี่ยหมดบารมีแล้วบ้างเพราะว่าน้องชายถูกปปชแจ้งข้อกล่าวหาจงใจแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ จุดยืนและวิธีคิดของคนเนี่ย สำคัญนะครับ ถ้ามีล้อเลื่อนเมื่อไหร่ก็จบข่าว คนที่ต่อต้าน รัฐบาลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เชื่อว่ารัฐบาลสามารถที่จะแทรกแซงศาลยุติธรรม แทรกแซงศาลรัฐธรรมนูญแทรกแซงปปช หรือแทรกแซงกกต.ก็ได้ เอาเป็นว่าองค์กรอิสระทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกำมือของรัฐบาลเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลถูกชี้ว่าผิด เสียงกลด่ามันก็จะสาดไปทั่วทุกองค์กรนะครับแต่กลับกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามฝ่ายต่อต้านรัฐบาลได้รับการวินิจฉัยว่าถูกต้องเนี่ยก็พอจะมีเสียงชมเล็ดลอดออกมาบ้างนะครับแต่มันก็เบาเกินกว่าจะได้ยิน ถามว่าองค์กรอิสระมีปัญหาในการทำงานหรือไม่จะตอบว่าไม่มีเลยเนี่ยคงไม่ได้ ปัญหาน่ะมีแน่แต่ว่าต้องลงไปดูในรายละเอียดว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับในขณะที่สังคมไทยเรามีปัญหาอย่างมากกับคำว่าข้อเท็จจริง ส่วนใหญ่ จะเชื่อคำว่าเขาเล่าว่ามากกว่าเชื่อคำว่าข้อเท็จจริง ก่อนหน้านี้เขาเล่าว่ารัฐบาลครอบงำองค์กรอิสระและวันนี้เขาเล่าว่าพลเอกประยุทธ์หมดบารมีแล้วทั้งที่ข้อเท็จจริงเนี่ยองค์กรอิสระก็ทำงานไปตามปกติ กรณีปปชแจ้งข้อกล่าวหาแก่พลเอกปรีชาจันทร์โอชาก็คือขั้นตอนการทำงานตามปกติสอบเสร็จแล้วจะชี้มูลหรือไม่นั่นคือขั้นตอนต่อไปคดีนี้เนี่ย ถ้าเกิดรัฐบาลแทรกแซงถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่พลเอกประยุทธ์ทำมาเนี่ยมันจะพังคลืนลงมาทันทีนั่นแหละครับจึงจะนำไปสู่คำว่าหมดบารมีอย่างแท้จริง ก็ทำให้หวนนึกถึงปปชในยุครัฐบาลทักษิณที่ ขุดคุยความฉาวโฉ่ ซุกหุ้นแจงบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ทักษิณเดือดดาลหาทางยุบองค์กรอิสระยุบไม่ได้ก็พยายามที่จะเข้าไปครอบงำสุดท้าย บทบารมีนี่ยังใช้น้อยไปด้วยซ้ำไปเพราะว่าตอนนี้ไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะครับ